俺のターンドロー。
Your turret has been destroyed.
Are its permanent watchkeepers.
An enemy has been slain.
เอาวะ
Killing spree.
จังหวะ jump scare ไม่น่ากลัวเหมือนกันนะเอาตรงๆ เออเวลาเวลามันกระแทงเท่ดีนะมันเหมือนแบบอืมแบบอ๋อฉันเป็นเทพเจ้าอย่างเงี้ยนะฟิวฟิวฟิวอะไรเงี้ยแบบ
เทพไม่รวมกลุ่ม เทพไม่ใช้อุบาย
มีแรงขนาดเลยเหรอ
ไม่พึ่งพาใคร
แล้วผมกันตีตีไง
เทพควรจะเป็นอย่าง
โอ้ย เกิน
ทวยเทพควรจะสมบูรณ์แบบ
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับแต่คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้เราจะมาพามาดูว่าสำหรับไบรอันที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟ ROV ของเราเนี่ยที่มีต้นแบบมาจากลีซินนะครับในเซิร์ฟของ เอช โอ เค เนี่ยว่ามันมี skill กันยังไง และเล่นกันยังไงนะครับแบบไหนนะวันนี้ดอยก็จะมาแนะนำแนวทางในการเล่นกันนะครับไปรับชมกันเลยนะ ครับมาเริ่มกันที่ skill ต่างๆของลีซินกันก่อนเนาะวันนี้เราจะแนะนำ
War have enveloped our world. Where the kings and lords?
แค่ร่างแสงแล้วกันนะครับขอเริ่มที่ passive แล้วกันนะครับลีซินเนี่ยตอนเริ่มเกมมาเนี่ยจะอยู่ในร่างที่ไม่มีทั้งพลังทั้งแสงแล้วก็มืดนะฮะแต่ว่าจะมี passive สุดพิเศษหนึ่งอย่างก็คือเวลาโจมตีธรรมดานะครับอ่าหรือใช้ skill นะครับจะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับให้ดูหลอด อี เอ็กซ์ พี นะเห็นไหมเวลาตีแล้วมันจะกระเด้งนะครับรวมถึง skill ด้วยมันก็จะเวลไวขึ้นในช่วงต้นเกมนะครับอ่าอันนี้คือ passive ของมันเลยนะครับอ่า skill สองโดนก็เวลขึ้นด้วยอ่ามันก็เลยทำให้ตัวของลีซินเนี่ยก็จะเวลนำอีกฝั่งค่อนข้างง่ายนิดหน่อยนะครับยิ่งได้ตีเยอะก็จะยิ่งเวล
The hardship of these times
นำเนาะสำหรับการตีฮีโร่นะ ครับโอเคส่วนท่าหนึ่งคืออะไรท่าหนึ่งเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นการกระโดดเนาะถ้าเกิดเป็นร่างแรกนะครับท่าสองก็ปาคลื่นคล้ายๆแบบทาจิ
will reach.
slow ได้นิดหน่อยนะครับอ่ะโอเคเราไปดูที่เวลสี่ดีกว่าเวลสี่เนี่ยมันจะอนุมัติให้เราแปลงร่างได้สองร่างคือร่างมืดกับร่างแสงเนาะแต่วันนี้เราจะพูดถึงแค่ร่างแสงอย่างเดียวนะครับเป็นร่างที่คนใช้กันเยอะสุดแล้วก็น่าจะโดดเด่นสุดเนาะร่างมืดมันดูแบบอารมณ์เหมือนคิวกอตัวไถ่ป้อมเราจะไม่พูดถึงแล้วกันไม่ค่อยน่าเล่นมากขนาดนั้นโอเคสำหรับร่างแสงคืออะไรบ้างร่างแสงเนี่ยเอา mechanic passive ก่อนแล้วกัน passive ในร่างนี้เนี่ยเมื่อใช้ skill จะใช้ยังไงก็ได้จะใช้และ cancel ก็ได้นะชาร์จและ cancel ก็ได้ ก็จะตีครั้งต่อไปเป็นระยะไกลเนาะแล้วก็รี
The war have enveloped our world.
cooldown ทุกท่านะครับอ่าเช่นอย่างนี้ใช่
Where are all the kings and lords?
ไหมดอย cancel ตีก็จะลด cooldown ได้ทุกท่าเพราะงั้นดอยสมมติดอยใช้สอง หนึ่ง ulti ใช่ไหมดอย skill โดนนะก็จะลดท่าหนึ่งท่าสองได้ใช่ไหมมันก็ลด ulti ได้ด้วยไหมมันก็จะลดทุกอย่างได้นะให้ดูดีมันจะลดวิหนึ่งตลอดเพราะงั้นตัวนี้เนี่ยยิ่งออกลด cooldown เยอะมันก็จะยิ่ง run skill ได้ไวมากๆนะครับอ่านดอย ยกตัวอย่าง combo ให้ดู อ่ะสมมติดอยออกของฟูฟูแล้วกันเนาะ
The million stars above the Great Wall are its permanent watchkeepers.
เอา เต็มให้ด้วย สมมติดอยลำอย่างนี้ใช่ไหมดอยลำแบบจึ๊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 บเห็นปะนะ skill มันกลับมาละเร็วมากฮะถ้าเกิดเราแบบ cooldown เต็มมันก็จะคร่าวๆไว้มานี้อ่ะดอยดอยลองทำให้ดู
I am the Lord of Chang'an
จึ๊บ จึ๊บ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 
and its rebuilder, should it fall.
จึ๊บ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  แล้วมันก็จะลำไปเรื่อยๆนะครับอ่ะอย่างนี้ได้อ่ะอันนี้คือ mechanic passive ก็คือพูดง่ายๆคือทุกครั้งที่ skill เรายิ่งโดนหลายตัวยิ่งโดนหลายฮิตก็ยิ่ง cooldown ลดเยอะอย่างเช่น ulti อย่างเงี้ย ulti ลด cooldown ได้สามครั้งนะครับเห็น
The hardship of these times
ปะ การกด ulti ทีเดียวหายเลย cooldown หายเลยเพราะว่า ulti เนี่ยมันมีสามคลื่นเนาะซึ่งสามคลื่นเนี่ยก็ลด
will lead us to greatness.
cooldown ได้สามวินะครับอ่ามันก็ช่วยทำให้ตัวของเราเนี่ยมันก็ run combo ได้ไวเหมือนกัน อันนี้คือ mechanic ของ passive โอเคมาดูท่าหนึ่งกันบ้างท่าหนึ่งนะครับเวลากดใช้นะครับก็จะกัน ซี ซีนะครับแล้วก็ การ damage เล็กน้อยนะครับแล้วก็เลือกทิศทางในการพุ่งได้ ถ้าเลือกในการพุ่งทางไหนเนี่ยก็จะมี damage ด้วย ระหว่างที่พุ่งผ่าน แล้วก็ตรงที่ปลาย damage ก็จะมี damage เหมือนกันเป็นการฟันเนาะอ่ะประมาณนี้ก็คือชาร์จได้ ถ้าถึงหลอดตรงที่มันเป็นเส้นแล้วเนี่ยก็จะชาร์จแรงที่สุดแล้วไม่มีแรงกว่านี้ไม่มีไกลกว่านี้แล้วนะครับถ้าชาร์จน้อยก็จะพุ่งใกล้นะถ้าชาร์จเยอะก็จะพุ่งไกลนะครับอันนี้คือท่าหนึ่งนะท่าสองนะครับเมื่อกดใช้งานนะครับจะเป็นการเดินและปาดาบไปข้างหน้านะครับที่ในทิศทางที่กำหนด
I am the Lord of Chang'an, and its rebuilder shouldn't whine.
แต่ว่าถ้าเกิดเราเดินนะครับอันนี้อันนี้เป็น trick นะดอย trick แบบ trick แบบว่า top serv จีเลยนะคือสามารถเดินปากลับหลังได้โดยการปา มันจะเป็นการเดินไปข้างหน้ากดไปข้างหลังเดินไปข้างหน้ากดไปข้างหลังอ่าประมาณนี้เดินสามารถเดินไค้ถอยหลังได้เนาะก็สามารถเดินหมุนหมุนหมุนได้อ่าแต่ว่าอันนี้ทำยากนิดนึงต้องฝึกกันหน่อยสัปท่านี้โอเคมาดูท่าสองมีแค่นี้คือเวลาใช้โดนเนี่ย
The hardship of
เอ่อก็ลด cooldown ที่บอก ไปใน passive เนาะแล้วก็รีเลือดน้อยมาก
will lead us to greatness.
ถ้าถามดอยไม่ได้รีเยอะเนี่ยมันรีแค่นี้เนี่ยสองร้อยกว่า late game นะเนี่ยของฟูฟูรีแค่นี้ ulti กันบ้าง ulti ของเราเนี่ยเอ่ออธิบายแบบร่างไกลๆก่อนเวลาชาร์จแล้วเหมือนท่าหนึ่งเลยคือการซีซีเนาะการ damage นิด หน่อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
The route from Chang'an to the
นะครับการ damage แต่ว่าเวลาเราชาร์จเนี่ยถ้าเราปาคลื่นโดนเนี่ยคลื่นเดียวเนี่ย damage มันก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่ถ้าโดนเผาๆเนี่ย damage มันก็จะคูณเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อฮิตมั้งเนี่ยถ้าโดนเปล่าๆเนี่ยก็จะได้ สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับถ้าโดนเปล่าๆก็คือโดนสามคลื่นเต็มๆเพราะงั้นยิ่งใกล้ยิ่งแรงนะครับแต่ไกลๆก็ยังแรงมากนะเพราะนี้บอกไว้ก่อน
The hardship of these
อ่ะ ประมาณนี้ทีนี้คำถามคือ
greatness.
combo ยังไงบ้าง อันนี้ดอยแนะนำก่อนมี trick อะไรบ้าง เอา trick ที่ดอยรู้ก่อน อย่างแรกคือท่าหนึ่งเนี่ยสามารถ cancel ได้นะครับ cancel ก็ได้ passive ได้ เป็นการลด cooldown แบบว่าสมมติเอาดอยอยากจะแบบไม่อยากกระโดดแต่อยากได้ passive
The winds of war have enveloped our world.
เอาไว้ลด cooldown สมมติดอยกด ulti เล่นกดท่าสองเล่นใช่ไหมดอยจะเซตท่าหนึ่งโดยการแบบ cancel เล่นเงี้ย cooldown มันก็จะไวมากนะครับสมมติเรากด ulti เล่นไปแล้วกดท่าสองเล่นไปแล้วใช่ไหมทีนี้ passive เด้งทีหนึ่งนะเรากดหนึ่ง cancel เงี้ยก็จะได้นะครับมันก็จะลด cooldown ได้เห็นไหมถ้าหนึ่ง cancel แล้วตีเนี่ย cooldown ท่าหนึ่งแค่จะแบบเหลือวิหนึ่งอะเนาะเนื่องจากการ cancel ท่าหนึ่งเนี่ยมันได้ cooldown คืนค่อนข้างเยอะเนาะเพราะงั้นท่านี้ก็เป็นท่าทำ passive มันมารัวเนาะเป็นการปั๊ม stack ได้นะครับอ่าประมาณนี้ อันนี้คือ trick หนึ่งอ่ะอีกข้อหนึ่งก็คือไอ้ท่าสองเดินกลับหลังนี่ดอยทำโชว์ไปแล้วเนาะแบบอย่างนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้อันนี้คือท่าสองเดินกลับหลังก็ควรทำเป็นเหมือนกันส่วน ulti เนี่ยใช้ใกล้ใช้ไกลแล้วแต่ความถนัดแล้วกันเนาะแต่แนะนำให้ชาร์จให้เต็มก่อนนะครับมันแรงกว่าเยอะนะแรงกว่าการแบบเป่าๆเยอะอ่ะดอยลองใช้ดูแบบเป่าๆกับชาร์จเต็มเนาะถ้าเกิดเป่าแบบไม่ชาร์จเนี่ยแปดร้อยนะครับแต่ถ้าคุณชาร์จเต็มปุ๊บนะครับแบบถึงขีดละสองพันห้าร้อยนะเห็นไหม damage มันต่างเยอะเพราะงั้นแบบยอมเสียเวลาชาร์จนิดนึงเนาะและอย่างเรื่องระยะเนี่ยมันไกลมากนะใช้ poke ได้นะครับแบบระยะมัน แบบสุดจอนะ
The winds of war have enveloped our world.
เวลาปรับเต็มเห็นปะ ไกลมากนะจะถึงนู่นเลยนะครับปลาย skill เลยประมาณสิบสามเมตรได้นะไกลอยู่นะครับ
Where are all the and lords?
combo ที่ดอยใช้บ่อยๆเนาะก็จะเป็นหนึ่งเข้าไปนะครับอันนี้เรียก combo burst นะครับหนึ่งเข้าไป passive ทีหนึ่งชาร์จนะครับ ตีนะครับสองตีตีสองอีกทีหนึ่งออกนะครับอ่ะมันก็จะวนอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะแบบใช้ไกลๆก็สามารถอย่างนี้ได้ หนึ่งไปใช่ไหมหนึ่ง
The route from Chang'an to the Great Wall.
ไปตี ulti ตีสองตีตีตีสองออกหนึ่งออกอะไรเงี้ยเห็นไหมถ้าลำดีๆเนี่ยมา cooldown ทุก skill มันแทบจะแบบ run มาตลอดเวลาเลยเนาะอะไรอย่างงี้หรืออย่างหนึ่งถ้าอยากจะ poke แรงๆดอยแนะนำท่านี้ก็คือชาร์จทิ้งไว้ใช่ไหม พอชาร์จเสร็จเนี่ยไม่ต้องกดตีนะครับกดสองเลยเพราะว่าคลื่นมันจะไปพร้อมๆกันเนาะถ้าเราชาร์จแล้วปาสองไปด้วยเนี่ย นะมันจะแบบตุ้มๆเลยให้ดูใหม่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเราชาร์จไปเลยปุ๊บกดสองนะครับเห็นไหม แล้วก็กดตีซ้ำเนี่ยคือมันจะเร็วมาก damage มันจะ burst มากแล้วเราเหมือนแบบ damage มันสี่ห้าพันอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยถ้าฝั่งเลือดไม่เต็มนี่บอกเลยว่ามีหัวแตกได้นะครับโดนท่าเนี้ยชาร์จไป สองแล้วก็ตีนะครับเนี่ยแบบแป๊บเดียวแตกนะครับแรงมากนะท่านี้นะอ่ะประมาณนี้นี่คือท่าที่ใช้เนาะท่าสองเนี่ยอันนี้ที่แนะนำก็คือไม่จำเป็นต้องใช้แบบเต็ม max นะครับสามารถสองสองรอบๆแล้วก็ตี dash ตีอย่างเงี้ยได้วนวนวนไป อะไรเงี้ยคือหลักๆคือพยายามแบบ skill แล้วตีทุกครั้งเพื่อที่ให้มันลด cooldown ไวๆเนาะยิ่งมัน cooldown มาไวตัวนี้ damage output ก็จะยิ่งเยอะเนาะแล้วก็ที่ สำคัญคือตัวนี้ไม่ได้
The route from Chang'an to the Great Wall,
เก่งระยะใกล้เพราะงั้นอย่าไปแนบมาก ถ้าคุณไม่ได้อยากจะ
that is where my soul.
burst เนาะอีก combo หนึ่งที่ดอยคิดว่าได้ใช้บ่อยคือ combo ดักพุ่มเนาะไม่มีอะไรมากครับเหมือนดักแวนเนาะชาร์จ ulti นะครับ ตีสองตีหนึ่งตีนะครับอ่ะ แรงมากนะชุดเดียวแบบเป็นหมื่นนะ <laughs> โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่าสำหรับตัวของไบรอันนะครับว่า
The hardship of these times
เป็นยังไงบ้างนะครับใน เอช โอ เค ก่อนเข้า เซิร์ฟไทยเนาะไปรับชมกันเลย
will lead us to greatness.
เจออันนี้อีกแล้ววะ ขอเก็บตะแตกหน่อย ผมสู้เขาได้ไหม เขาเขามี passive เพื่อน ไม่เล่นด้วยแล้วงอน
I do not bow to the will of heaven.
เกือบไหวว่ะแต่ว่า
The million stars above the Great Wall are its permanent watchkeepers.
<laughs> ไม่ตายวะ มันเบาเกินนะ ต้องบอกมันเป็นแทงด้วยเลย อดได้เลยคิว
The million stars above the Great Wall are its permanent watchkeepers.
เฮ้ยโหดอยู่นะ จะถึง
You have slain an enemy. An ally has been slain.
โหดอยู่แต่ว่าไม่รู้ช่วยเพื่อนยังไงวะ
The winds of war have enveloped our world. Where are all the kings and lords?
An ally has been slain. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
<laughs> ถ้าเราลำถูกมันก็ยังพอไหวเนาะต่อให้เขาจะเลือดเขาเลือดน้อยเมื่อกี้ยังไงก็ สู้ได้แหละถ้าเขาเลือดแค่นั้นแล้วชนะเราได้ก็ไม่ไหวนะถ้า
I am the
condition เราหมดเลยเมื่อกี้
The million stars above the Great Wall are its permanent watchkeepers.
An enemy has been slain.
เอาวะ
Killing spree.
จังหวะ jump scare ไม่น่ากลัวเหมือนกันนะเอาตรงๆลำลำลำ
Your team has destroyed a turret. Rampage.
ว้า เออเวลามันลำกับแทงเท่ดีนะมันแบบ
The Great Wall.
แบบอ๋อฉันเป็นเทพเจ้าอย่างเงี้ยนะฟิวฟิวฟิวอะไรเงี้ยแบบยืนลำไปเหมือนเราเป็นคนดีอ่ะแบบอยู่นิ่งๆอ่ะแล้วอีกฝั่งก็โดนเราชาร์จไปชาร์จมาแต่ก็ดูเล่นยากอยู่เหมือนกันนะเพราะลำผิดเหมือนอาจจะมีปัญหาได้เหมือนกัน
An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
เอาวะเงินนำแล้ววะลำได้แล้วตอนนี้
I am the Lord of Chang'an and its rebuilder.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
เดี๋ยวนะถ้าสองมันไม่กันซีซีตอนไล่ไม่งั้นน่าจะดี
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. An ally has been slain. Fabulous. Enemy double kill.
Shut down. Unstoppable.
เอาวะยังไงต่อ
The million stars above the Great Wall are its permanent watchkeepers.
มีแรงขนาดเลยเหรอ แล้วผมกันตีตีไง โอ้ย
Double kill.
โอ้ย เกินเออมันมันให้ feel เยน่าเหมือนกันนะ เพราะเราต้องแบบมีจังหวะที่เรายืนนิ่งๆแบบอีกฝั่งแบบอ่าเข้ามาสิแน่นอนอยากรู้เข้ามาลองสิ ถ้าค่าควงขึ้นมันก็จะเท่ขึ้นใช่ไหมเหมือนเอลสูใช่ไหมท่าเดียวกันท่านี้เลย
The hardship of these
ไม่ช่วยอะไรจริงเท่อย่างเดียว
An ally has been slain. An enemy has been slain.
ผม ไปจัดการเขาได้ไหม
Your team has destroyed a turret. Double kill. Amazing! An ally has been slain. Enemy double kill.
โหช้าช้าเกินว่ะเอาตรงๆหมายถึงถ้าจะให้ไล่นี่เมื่อกี้ต้องรีบจะปิดจ็อบไปไวว่ะ
That is where my soul dwells.
แปลกๆว่ะเพื่อน โอ้ โอ้จะแตก
Overlord and Tyrant have been enhanced.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
Shut down.
แปลงร่างแล้ววิ่งหนีเหมือนจะดีนะดูไร้ประโยชน์มากเลยว่ะไม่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 ทำอย่างนี้โอเคเอาไว้แปลงร่างตอนที่อยู่ในพุ่มแล้วกันนะแบบเผื่อแบบจะเปลี่ยนร่างหนีอะไรเงี้ยนอกนั้นมึงจะแปลงแล้วกดแล้ววิ่ง slow ตัวเองก็มีคนบอกไงพี่แปลงร่างวิ่งหนีโหดอยู่นะวิ่งไวมันก็วิ่งไวแหละแต่ว่าก่อนจะวิ่งไวมันต้องรอเลย
An ally has been slain. You have slain an enemy.
สองพันหกเมื่อกี้มันดูแรงกับที่บางคนแบบไม่รู้เรื่องตายก็มีเยอะแยะนะแต่ ว่า
Is where my soul dwells.
<laughs> ลอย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 อะ
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Killing spree. Your team has destroyed a turret.
An ally has been slain. Rampage.
The million stars above the Great Wall are its permanent watchkeepers.
Ultimate not ready yet. You have slain an enemy.
มันรีเลือดช้าไปหน่อยวะไม่ทันใจวัยรุ่นเลยวะ พร้อมจบเลยได้ปะ ผมไม่ทัน
Has been slain.
The million stars above the Great Wall are its permanent watchkeepers.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
<laughs> ตายไม่รู้เรื่องเลยวะ อุ้ยเชี่ยแรงขนาดนั้นเลย
Enemy has been slain. Victory!
เย้
The city of Chang'an shall never forget.
แม่งต้องงมอีกสักหน่อย
The winds of war.
นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวไบรอันก่อนเข้าเซิร์ฟไทยนะครับอย่างตัวของลีซินกันนะครับก็สำหรับลีซินดอยว่าจริงๆตอนตัวเข้าที่เข้าเซิร์ฟไทยเนี่ยมันร่างนี้มันจะคล้ายๆกับตัวของ skin ระดับ legend ของที่นี่เนาะก็จะคล้ายๆกันอยู่นะในเรื่องของโมเดลนะครับแบบประมาณนี้เดี๋ยวรอดู
Higher plane is arduous, but it must be traveled.
คล้ายไหม เดาว่าคล้ายๆอยู่นะถ้าดูเปรียบเทียบกับรูปก็จะคล้ายมากนะครับสำหรับหลีซินในร่างนี้นะครับส่วนตัวคิดว่าสำหรับหลีซินเนี่ยถ้าเกิดมาในเซิร์ฟไทยตอนแรกดอยเชื่อว่าหลายๆคนยังจะเล่นมันไม่เป็นกันนะครับ <laughs> ด้วยความที่ตัวมันค่อนข้างจะแบบมี detail ในการเล่นค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ถามว่า damage มันจัดจ้านมากไหมมันก็ไม่ได้จัดจ้านเวอร์เนาะแล้วก็ค่อนข้างเชื่องช้าในการต้องชาร์จในแต่ละจังหวะเนาะมาทำให้ตัวมันไม่ได้ไล่ฆ่าได้เก่งนักนะครับจุดเด่นของหลีซินจะเป็นการตั้งรับที่ค่อนข้างดีกว่าปกตินิดหน่อยนะด้วยความที่มันคลื่นมันค่อนข้างไกล damage ค่อนข้างแรงเนาะเพราะงั้นถ้าอีกฝั่งเป็นฝ่ายที่วิ่งเข้ามาหาเราเนี่ยจะโดน skill ง่ายมากไม่ว่าจะเป็นตัวล้วงหรือ carry mage อะไรเงี้ยเดินเข้ามาโดนคลื่นเราไปเลือดลดเป็นควบๆเลยนะฮะเพราะงั้นก็ถือเป็นตัวที่ดอยว่า poke ได้ค่อนข้างดีแล้วก็รักษาระยะได้ค่อนข้างดีนะครับข้อเสียคือยืนชาร์จบ่อยแล้วก็แพ้แท้งค่อนข้างมากนะเวลาเจอแท้งหนาๆเนี่ยบอกเลยว่าปานานมากนะกว่าจะตายนะเพราะงั้นก็เป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็โดนลวนได้ง่ายเหมือนกันนะระดับหนึ่งนะถ้าเกิดไม่ระวังตัวนะครับประมาณนี้ละกันครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน